แซ่บแซ่บนำกันจ้า แซลมอนค่ะ จุ่มไปเลย
น้องเขาจะมีสาหร่ายมาให้ด้วยนะครับ
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ราดเลยครับราดเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ
หอยจอบหรือโฮตาเตะเมืองไทย อืม
จิ้มดู
อืม กรุบกรุบ หอยจอบ
นี่
เอาเลยค่ะเอาเยอะๆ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  โอเคมา
มา
จังสีเลยพี่น้อง จุ่ม
อร่อยนะ
ป้ายโอ้โห ช่ำๆ มาจ้ะ
อ่า แล้วก็ไป เอาเลย
วันนี้มากินโคตรแซ่บทะเลดองกันค่ะเทลงไปเลย อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนสามส้หายนะคะ
โอ นี่
แซลมอน
อันนี้หอยจอบนะครับ ลงไปเลย
ลงไปเลยค่ะเบียร์เอาน้ำออกแล้ว
นี่ น้ำมันไหลโพดพี่น้อง
เยอะมาก เอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาแถมน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะนี่ แซ่บแซ่บนำกันจ้าแซลมอนค่ะ จุ่มไปเลย
น้องเขาจะมีสาหร่ายมาให้ด้วยนะครับ
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม กินคู่กับสาหร่าย อร่อย
จัดให้เลย
นี่ แซลมอนค่ะ
นี่พี่น้องอู้ยเนี่ยนะ ผมมัก
อืม
วาซาบิผมจะกินกับวาซาบิ นี่ ราดเลยครับราดเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ
ทุกคนค่ะ ใครเคยกิน ทะเลดองของตั้มมี่บ้างคะตอนนี้เขาทำแพ็กเกจใหม่นะคะแบบนี้เลย กระปุกใหญ่ๆ ห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มีหลายตัวแห้ง นี่หอยจอบ หอยจอบหรือโฮตาเตะเมืองไทย อืม
จิ้มดู
อืม กรุบกรุบ หอยจอบ
อืมอืมแมงกะพรุนอร่อยด้วยนะ
มาชิมดู แมงกะพรุนนะคะ จะเป็นแบบสามสหายนะคะทุกคน จะมี แมงกะพรุนหัวกระสุนดู หัวใหญ่ๆ
อืม
ใส่มาในอันนี้เลย
โอ้เป็นเป้งเลย
ใช่ หัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ แมงกะพรุนลายเสือ แล้วก็แมงกะพรุนไทยค่ะทุกคน อืมกรอบ
อืม นี่ จัดเลย
แซลมอน
ใช่
มาค่ะแซลมอน
นี่
บอยขอด้วยครับ
เอามา นี่
เอาเลยค่ะเอาเยอะๆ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 โอเค
มา
มา
อืม
อืม
ได้รสชาติเลยเนาะ
เข้ากัน
พอแบบนี้
อืม
อืม ผมอ่ะ
หนูชอบกินแมงกะพรุน อืม หอยจอบนี่หอยโฮตตินี่เวลาไปทะเลนี่คือมากินแท้ นี่ จังสีเลยพี่น้อง จุ่ม
อร่อยนะ
ป้ายโอ้โห ช่ำๆ
ผมจะมากินเนาะ
มันจะมีความ หนึบหนึบ อร่อย
นี่ หอมเนาะซีฟู้ด
หอยจอบโคตรคุ้ม เราไปกินอยู่ทะเลอ่ะ เอาออกมาได้แค่นี้
อืม
จนละร้อย อืม อันนี้ ได้บักหลายหนึ่ง
อืม น้ำจิ้มหอมมะนาว อืม ครับ
กินกับอันนี้เซอรี่เข้ากัน เอาไหม
เอาเลยครับ ใส่ไส้มัน อืม
อืม อะไร ขอวาซาบินะฮะ อ๋อแมงกะพรุนหัวกระสุน
กินแล้ว
ลืมเลยมันหลายแห่ง
แล้วยัง
ใส่หน่อยครับ โอเค อืม
มาพี่น้องมา กินน้ำกันนะครับเด้อ อืม
มา จะกินให้ดู
โอ้ขึ้น
อะไร เอา
อืม
นี่กินแมงกะพรุนหัวกระสุนให้เบิ่ง ทุกคน มาจ้ะ
อ่า
แซ่บๆน้ำกัน จุ่มเลยนะ
<laughs> เอาไป เอาเลย
อืม อร่อย
ครับป่ะ
กรอบ ตัวใหญ่ หัวใหญ่แบบนี้ เขาขายอยู่เหรอ เอานั้นอ่ะ ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเห็นก็ขายอ่ะ สองสามร้อยสามร้อยห้าสิบถ้าหัวจัมโบ้ใช่
ใช่ไหม
อื
อืม
ม
แซ่บ
อืม
เอาเลยค่ะ
อืม
ทำไม กินเลยค่ะ
กินด้วยกัน
<laughs>
มา
คือความคว้ากินน้ำผ่านนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อ
อื
ื
ม
ม
อ่ะ
บ่อยากกินมันได้มันที่ยาม
ไม่ใช่หนูชอบกินไงมา ว่า
นะ
เบลรู้ว่าป๊าป๊าชอบ ผัวมาก็ให้ผัวกินแหล้วเนาะ
อืม
<laughs> นี่อันนี้เป็นแมงกะพรุนไทยนะคะทุกคนค่ะ อืม เดี๋ยวเบลทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้ อร่อยมาก จุ่มครับ อืม จัดส่งห้องเย็น แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมสาหร่าย ส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะทุกคนค่ะ เพื่ออยากกิน ลองสั่งไปกินดูค่ะ
อืม
อืม ใครอยากได้แบบคุ้มๆก็แมงกะพรุนสามสหายนะคะทุกคนค่ะ มีหัวกระสุนเวียดนามแล้วก็ไทยนะคะ อันนี้ครบเลยสามอย่างอยู่ในอันเดียวกันนะคะ อืม
อืม แซ่บแต่อ้วน
โคตรแซ่บทะเลดองนะคะ ก็จะมีตั้มนิลานะคะ เอกกับโคตรแซ่บนะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากกินนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ลองชิมดูนะทุกคน อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนสามสหายได้สามอย่างเลย อันนี้คุ้มมาก แล้วก็จะมีแซลมอนดองกุ้งดองแล้วก็หอยจอบนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ เขาทำแพ็กเกจจิ้งใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า ฝากน้ำด้วยค่ะ ของน้องเราเองนะคะ เขาตั้งใจทำกันมากๆเลยความที่กินทะเลดองตลอด แล้วก็เคยเฮ็ดขายแต่ว่าแพ็กเกจมันยังบ่งาม มือนี่เพิ่นออกแพ็กเกจใหม่มาแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ใครสนใจก็พิมพ์สนใจหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ